คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบพระณวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาทราบประวัติของหลวงพ่อหายค่ะ ว่าท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรค่ะ คุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์อยากทราบประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อหายค่ะ
เจริญพร
ว่าท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
มีสองผัวเมียซึ่งเป็นพี่ชายของนักร้องดังนะ
ค่ะ
ที่เป็นลูกศิษย์ที่นี่อยู่ก็เอาพระเนี่ยมาฝากเอาไว้โดยที่ความคุ้นเคยกันรู้จักสนิทสนมกันเป็นลูกศิษย์กันก็เลยรับฝากเอาไว้เขาบอกว่าตอนนี้กำลังถมที่จะปลูกบ้านถ้าปลูกบ้านเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาพระองค์เนี้ยกลับไปบูชาอยู่มาประมาณสักเดือนหนึ่งภรรยาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาป่วยกระทันหันหมอบอกว่าเป็นโรคลิ่มเลือดอุดตัน
ค่ะ ค่ะ
จะต้องผ่าตัดด่วนอาตมาก็เลยนั่งพิจารณาดูแล้วก็ มองไปมองมาก็นึกถึงพระองค์นี้ที่ก็ฝากเอาไว้ว่าเอถ้าเราถวายพระนี้ให้เป็นของพระศาสนาน่าจะบุญกุศลอะไรเราก็คิดไปเรื่อยก็เลยบอกภรรยาเขาว่าเออพระที่ฝากไว้เนี่ยถวายเป็นของพระพุทธศาสนาภรรยาเขาบอกว่าต้องถามสามีเขาก่อน
ค่ะ
แต่ตอนนี้สามีกำลังเข็นเข้าห้อง ไอ ซี ยู แล้วกำลังจะผ่าตัด
ค่ะ
แต่ก็ยังมีสติอยู่ภรรยาก็เลยไปกระซิบข้างหูว่าอาจารย์เขาบอกว่าให้ถวายพระที่ฝากไว้อะ
ค่ะ
ให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสามีเขาก็ยักหน้าเขาก็เลยโทรมาบอกอาตมาก็เลยบอกว่าก็ขอโมทนาสาธุอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะพระที่ถวายเนี่ยจะตั้งชื่อให้เป็นนิมิตหมายกับเราที่
ค่ะ
ที่ดีคือให้ตั้งชื่อพ่อหาย
ค่ะ
จนอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศหนฟันธงก็มาคุย คุยไปคุยมาก็เห็นชื่อแปลกเหมือนกันก็ถามว่าอาจารย์ทำไมถึงชื่อหลวงพ่อหายอาตมาก็เล่าตั้งแต่ต้นให้เขาฟังเขาก็เลยลง
ค่ะ
YouTube ตั้งแต่นั้นแหละคนก็เลยเริ่มรู้จักหลวงพ่อหายตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ค่ะ
ศรัทธาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะไปบังคับจิตใจของใครได้ แล้วแต่บุญกุศลของใครที่สร้างแต่ก็ไม่ได้สอนให้งมงายสอนให้เชื่อเหตุเชื่อผล
การมาไหว้หลวงพ่อพระหายเนี่ยสามารถที่จะเป็นกำลังใจทางหนึ่ง การที่เรามีพลังหรือว่ากำลังใจเนี่ยสามารถที่จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บในร่างกายเราหายได้ อาจจะเป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง แต่ก็อาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายสำหรับคนที่มีความทุกข์ในเรื่องของสุขภาพค่ะ
ก็ก็ลองดูนะคะเพราะว่ามันก็เป็นที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่งบางทีคนบางคนอาจจะคิดว่างมงายมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายมันเป็นสิ่งที่ดีถึงว่าไม่สำเร็จแต่มันเป็นการทำบุญทำให้เราจิตใจเราสบายขึ้นดีขึ้นเราแค่แบบทำแล้วเราสบายใจความสบายใจมาก่อนอะไรมันก็จะดีขึ้นนะคะ
วัดน่วมกานนท์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนำรายได้ไปร่วมบุญร่วมสร้างหอฉันวัดน่วมกานนท์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดวัดน่วมกานนท์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เก้า แปด สอง สาม ห้า หนึ่ง เก้า ค่ะ